วันนี้ New NutriBird is getting the new wing น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่สละเวลามาร่วมซูมกัน อย่างวันนี้ครับ สิ่งที่ทางเราคาดหวังครับ ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ New NutriBird ผมคาดหวังว่าทุกท่านที่ได้มาเข้าร่วมกับเรานะครับ จะได้ประโยชน์ครับจากโภชนาการจากความรู้ในด้านของเบสิกพื้นฐาน เพื่อใช้ให้เป็นประโยชน์ในอนาคต ลดต้นทุนครับ แล้วก็ให้สุขภาพนกของท่านนั้นดูดีขึ้น แข็งแรงขึ้นสำหรับ tendency ของวงการ นกในอนาคตนะครับ จาก Euromonitor เรายังเชื่อว่ามีการเติบโตขึ้นเฉลี่ยปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นั่นหมายถึงโอกาสครับ โอกาสของพวกเราคนรักนก ทั้งรักเพื่อที่จะเป็นเพื่อน ทั้งรักเพื่อจะทำเป็นอาชีพครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้นำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ NutriBird is Getting the New Wing นี้ ไปใช้ประโยชน์ในความรักของท่านต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ